ตอนนี้หมายความเราจะทำความดีความชั่วใช่ไหมมันก็ต้องไปกับเรา ที่มาที่ยังไม่ตาย เรื่องนี้ไม่ตายไปอยู่ที่จิตแต่นี่หากว่าเราทำจิตแยกออกจากกายได้แล้วแล้วก็ไปเที่ยวได้ ถ้าความสะอาดของจิตเป็นทิพย์ ถ้าเป็นทิพย์ธรรมดามันจะทรงอยู่ในชาติอารมณ์สงบและมีฌาน ถ้าเป็นทิพย์ดีกว่านั้นมันจะกลายเป็นทิพย์จักขุญาณ ถ้าดีสูงขึ้นไปก็เป็นมโนมยิทธิเป็นมีฤทธิ์ทางใจอันนี้สูงสุด เป็นกำลังจิตที่สูงเป็นกรณีพิเศษ ถ้าได้มโนมยิทธิพระเขาฝึกกันทำไม ถ้ามันไม่ดีกว่าสมาธิธรรมดาแล้วเขาไม่นั่งฝึกมันเมื่อยหรอก ใช่ไหม แต่คุณเดินเร็วกว่ารถแต่คุณไม่ต้องหารถหรอก ใช่ไหม ผู้ชาย บอกเอ้ยรถรถนี่แต่ฟ้ามันสู้กูไม่ได้ก็เดินมาสิ มโนยิทธิก็เหมือนเดินมา เออเหมือนเขานั่งรถมา อันนี้ที่อยู่พยานเหมือนคนตาดีมองเห็นไกล ให้ตาไกลก็ไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหม ก็สมาธิธรรมดาก็เหมือนกับคนที่มีกำลังแต่นั่งอยู่วนอยู่ข้างๆบ้าน ว่ามันนั่งอยู่ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็นั่งสบายๆนี่เราเปรียบเทียบเปรียบกันอย่างนี้ แต่ถ้าว่ามโนยิทธิเนี่ยเปรียบกับรถไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนเครื่องบิน เวลานี้เปรียบจรวดฝรั่งไอ้จรวดฝรั่งมันยังช้ากว่าเยอะแยะ จุดได้ก็ยังวิ่งไปโลกพระจันทร์นี่มันไปกี่วันกันเลย โลกพระอังคารไปเป็นเดือน เราไปพระจุฬามณีแหมลัดนิ้วมือเดียวยังช้ากว่า ไปถึงนิพพานนึกตึกถึงแล้วไอ้ในงมงามงมงาม เอ๊ะฝรั่งมันจะไปโลกพระจันทร์ อีกสามวันแล้วก็นึกนึกเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนวะไม่เคยเห็นเลยว่ะ ไปถึงพระจุฬามณีไปถามพระพุทธเจ้าว่าโอ้คุณเลยมาหลายแสนเท่าแล้ว อันนี้พวกนี้เราไม่สนใจ ท่านบอกมันอยู่จักรวาลมนุษย์ พอยืนชะโงกดูเห็นลูกมันเล็กนิดเดียวก้าวทีเดียวก็ถึง แล้วดูโลกพระจันทร์มันหมุนหมุนหมุน เห็นลูกเล็กนิดเดียว ท่านก็เลยบอกดูดิอากาศเป็นอย่างนี้ อย่างนี้สิ่งที่มีชีวิตจะอยู่ได้ไม่ได้หรอกถ้าอยู่ต้องปรับปรับอากาศ อย่างดูโลกพางคารมันก็ทางต่อไปก็ก้าวทีเดียวถึง ไอ้โลกพางคารยิ่งระยำหมาว่าโลกพระจันทร์เนี่ย แกร่งกว่า ในยายดูโลกที่มีสิ่งมีชีวิตมันก็อยากดู ถ้าเป็นโลกพระศุกร์ เพราะว่าสุกส่วนหนึ่งมันมีหิมะต้นไม้เขียวที่อุ่มมีสัตว์ขนยาวๆห้อยโหนโยนตัวโดดไปโดดมาเหมือนข้างข้างที่นี่ ท่านไทยบอกจะดูโลกที่มันดีกว่านี้ไหม เราอย่าดูก็ไปโลกคุรุ โลกคุรุเนี่ยคนทุกคนเขาสว่างด้วยแก้วมณี ไอ้ที่นั้นไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มันเป็นแสงสว่างจากแก้วมณี แต่คนทุกคนก็สวยมีศีลมีธรรมครบถ้วน ข้าวออกมาจากต้นเป็นข้าวสาร ไปเก็บข้าวสารมาใส่หม้อ เอาน้ำใส่ด้วยวางมันแก้วมณีเหมือนเราหุงเตาไฟฟ้า พอข้าวมันสุก มันก็สุกพอดีพอดีตามใจนึก เวลาจะกินกับข้าวปรากฏเองจะกินอะไรออกมาเอง ก็ไปเอาไม่โลกนี้มีแต่คนขี้เกียจ
หน้าตาเหมือนมนุษย์มนุษย์ชาวเรา
หน้าตาไม่เหมือนมนุษย์ก็เหมือนผีดิ ไม่เหมือนเนี่ยเขาสวยกว่าเรา ถ้าเหมือนหน้าแบบคุณทุกคนนะ ใช่ไหมไอ้หนู เออ ก็มนุษย์เรานี่เองแต่ว่าเขามีวิญญาธิการดีกว่า เขาจะมาเกิดกับเราเขาก็ดีเกินไป ถ้าเขาจะไปเป็นเทวดาเขาก็เขาก็เลวเกินไป มันไม่ถึงเทวดาแล้วก็ดีกว่าเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น อย่างอีกภพอีกสองภพอย่างจามอนกับสูตูนี่ ในวิทยาศาสตร์เขาเจริญกว่าเรามาก แต่จามอน อยู่ทางทิศตะวันตก นี่คนก็สวยรูปร่างสดทรงดีผิวขาวละเอียด นะ แล้วเครื่องประดับไม่มี คนแปลก็เขาเอาเพชรดันมาเสียบติดไอ้ม้านั่งไม้หินน่ะ ไอ้พวกเราไปเมื่อไรก็เสด็จเมื่อนั้น ในวิทยาศาสตร์เขาเก่งกว่าเรามาก จามอนไอ้สูตู ไอ้สูตูที่มันออกนี่ร้ายกาจเกร่ง วิทยาศาสตร์มันเก่งกว่าเราแต่ว่าใจเหี้ยม เออเป็นมนุษย์ที่รู้สึกมีความโหดเหี้ยม ก็เรื่องตอนนั้นก็เป็นเรื่องจานบิน คุณเสริมก็ไปอเมริกามามันพอสอได้จำไม่ได้เป็นสองห้าไอ้หนึ่งห้าได้ไง ก็มานั่งถามก็บอกว่าเมื่อก่อนนี่พวกนักบินพบอะไรพบกันก็เหมือนตาสีตาสาพบ นักบินเครื่องบินโกรธแล้วก็ห่างออกไป ถ้าไปเที่ยวหลังก็บอกมันไม่ใช่ คนเล็กๆเห็นพวก ไอ้พวกผู้ว่าการรัฐต่างๆเห็นเอง มีการสัมผัสไปดีไม่ดีเครื่องบิน บินบินมาไปส่งข่าวอีกห้านาทีจะถึงสนามที่ลงหายไปแล้ว แล้วไม่มีปรากฏการณ์คนก็ไม่พบอีกห้านาทีนี่เครื่องบินอยู่ไกลไหม
ไม่ไกล
มันจะไปไกลอะไรห้านาทีจะถึงที่ลง ก็ติดต่อมาแล้วว่าจะลง ให้กะเวลาอีกห้านาทีก็ถึงจะถึงสนามบิน หายไปทั้งเครื่องบินทั้งคนเลย เปิดหายก็ไม่พบก็เลยสงสัยก็คุยกันตอนกลางวัน ไอ้กลางคืนก็ไม่ได้นึก พอขึ้นไปที่จุฬานีกลับกลับ เงยหน้ามาท่านถามว่าสงสัยเรื่องจานบินนะ เราสงสัยท่านถามทำไมไม่ถามบอกว่าเรื่องมันไม่เกี่ยวกับธรรมะ เธอบอกว่ามันไม่ใช่ไร้สาระ ทีนี้ถามยากไงเป็นลอยเรื่องโซเดที่เขาก็ ท่านตำหนิมาคำเดียวว่าคำสิ่งนี้ไม่ควรเราก็แย่แล้ว ท่านก็เลยพาไปดูไอ้สองโลกนี้ ว่าเขาทำรูปร่างลักษณะแบบไหนมันมีไปมีสภาพยังไง ความเร็วสูง ไอ้ตะวันตกนี่ดาวโลกนี้มันมาถึงอเมริกานี่ใช้เวลาสิบชั่วโมง เอาแต่มันออกมาถึงอเมริกาใช้เวลาสิบเจ็ดชั่วโมง ไอ้พวกนี้จะไปโลกร่างคารออกไปเป็นเดือนโอ้โหไม่ได้สติแล้ว นะ
ก็อยู่คนละจักรวาลกับเรา
จะจักรวาลเดียวกัน เรื่องจักรวาลมนุษย์ไม่ใช่ไม่ใช่เทวดา ไอ้โลกต่างๆที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตมันนับไม่ถ้วน ไอ้เราไปไม่ได้แล้วนึกมีแต่แค่เรา เหมือนคางคกในกะลาครอบ นะ หรืออึ่งอ่างในกะลาครอบในโตมาตรงเบ่งตัวเต็มที่เต็มกะลาโอ้กูใหญ่เต็มโลกว่ะ เออ เพราะมันไม่เห็นคนอื่น
เป็นเกษตรเกษตรจักรวาลแล้วมันใช่ไหมครับ
ฮะ
มีตั้งหลายเกษตรจักรวาลนั้นหรือหรือว่า
เกษตร
จักรวาล
เกษตรแปลว่าอะไร
กลุ่มกลุ่มจักรวาลมีมาก
มีกลุ่มเดียว กลุ่มจักรวาลมนุษย์ แต่มันมีหลายหลายแสนจุด ไอ้กลุ่มจักรวาลมนุษย์จะมีหลายกลุ่มไหนยกกลุ่มตีกัน เดี๋ยวโมโหแบกโลกไปตีกันว่าทุ่มเหมือนมึงทุ่มกูทุ่มมึง จักรวาลมนุษย์มันก็มีมีกลุ่มเดียวแต่มันหลายแสน หรือว่าจุดที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตมีหลายแสนจุด ใครจะไปนั่งนับ ใช่ไหม แต่ว่าจุดมันมีจุดเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัสก็คือชมพูทวีป นอกจากนั้นไม่มีพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็แสดงไม่มีพระสงฆ์ ตัวอย่างในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไป เข้าไปในแคว้นกุรุของรัฐของอินเดียนะ เขาเรียกว่าอารวีนคร เมืองอารวีนี่เมืองอารวีนี่ พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าแคว้นกุรุ ว่าพระองค์ทรงตรัสว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เคยเสด็จไปโลกกุรุ แล้วบอกกับพวกนั้นว่าไอ้ที่นี่มีความสุขสบายมาก แต่ได้ว่าไม่มีพระพุทธเจ้าสอนให้ทรงความดียิ่งกว่านี้ สู้ชมพูทวีปไม่ได้ ถ้าที่ชมพูทวีปเนี่ยมีพระพุทธเจ้าสอน ให้ทำความดีเสริมขึ้นไปก็มีคนเหล่าหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเขาขอติดตามมา พระองค์ก็ทรงใช้จักรแก้วช่วยมา ให้จักรแก้วอธิษฐานในจักรแก้วมันใหญ่คนนั้นก็นั่งในจักรแก้วก็แบกเข้ามา ถ้ามาลงในแคว้นที่เราเรียกอารวีนคร แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงทรงทรงท่านทรงเรียกว่าแคว้นกุรุ นี่เวลาที่ไปแคว้นนั้นพระองค์ไม่เทศเรื่องอื่นเทศเฉพาะมหาสติปัฏฐานสูตร เพราะจิตใจเขาละเอียด เทศเรื่องเดียว ไปที่นั่นไปเมื่อไรก็เทศมหาสติปัฏฐานสูตรคำว่ามหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยมหาสติจะเลยมาตั้งสติไว้ดีแล้วนะ จะเป็นพระสูตรสูตรหนึ่งไม่จะเปรียบเทียบกับใครก็เรื่องอะไรกับใครตัวอย่างก็ได้ แต่ว่าลงท้ายจริงๆและให้ตั้งสติไว้ด้วยดี คือไม่ลืมความตายทรงความดีท่านสอนเท่านั้นเอง งั้นเพราะว่าคนแคว้นนั้นเขามีจิตละเอียดกว่าจิตเป็นมหากุศลกว่าแคว้นอื่น คนไม่แคว้นเองแต่ละแคว้นนั้นเทศไม่เหมือนกันแต่เรื่องเดียวกัน นี่ว่าเรื่องเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้าเทศทุกกันนั่นก็คือเทศขันธ์ห้าอย่างเดียว เทศในเรื่องปลดขันธ์ห้าอย่างเดียวแต่ต้องใช้สำนวนต่างกันสุดแล้วแต่ปัญญาของคนแต่ละกลุ่ม มันก็แม่ครัว แม่ครัวปิ้งปลาทูซ้ำปลาทุกวันก็แย่เหมือนกัน ไอ้แขกชุดไหนมาก็ปลาทูก็น้ำปลา มันไม่ได้ใช่ไหม ก็ก็ดูหน้าแขกที่ขึ้นบ้านกัน ถ้าเจ๊กมาแล้วก็เอานมเอาเนยอะไรเลี้ยงอย่างแขก ไอ้แขกมาหมูเลี้ยงนี่ไม่แน่นะ จะโดนแขกฉาหมูให้เราแย่มัน อย่างกับเมื่อสมัยสญิงภาวดีอยู่ อะไรพวก พวกเจ้าประเทศอิหร่านเข้ามา เป็นอันว่าการทำบุญวันนี้ของญาติโยมเนี่ย ถ้าจะว่ากันโดยอานิสงส์ มันก็เป็นอานิสงส์สามอย่าง คือหนึ่งปาฏิปุคลิสทาน แล้วก็สองสังฆทานสามวิหารทาน ใช่ไหม มองหน้า คำว่าปาฏิปุคลิสทานนี่เป็นทานให้เฉพาะบุคคล สำหรับสังฆทานให้ทานเป็นหมู่สังฆะนี่ก็แปลว่าหมู่ แล้วก็วิหารทานหมายถึงการก่อสร้าง สถานที่ถาวรสถานที่สาธารณประโยชน์ ในบุญสามอย่างนี้มีอานิสงส์ไม่เหมือนกัน นะ สำหรับปาฏิปุคลิสทานนี่ท่านเรียงลำดับไว้ ว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์ร้อยเท่า ไอ้ร้อยเท่าที่หมายความว่าถ้าเราให้ทานสัตว์เดรัจฉานด้วยด้วยเมตตาจริง ถ้าตายไปแล้วจะไปสวรรค์ ก็ต้องอยู่บนสวรรค์นั้นร้อยอายุ อยู่ไง ร้อยอายุก็หมายความตายจากเทวดาแล้วก็ต้องเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาเกิดเทวดาร้อยวาระ ท่านจึงบอกว่ามีอานิสงส์ร้อยเท่าท่านรับไปก่อนนะหลังก่อน แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานร้อยครั้ง ฟังก่อน มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่คนไม่มีศีลเลยหนึ่งครั้ง เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานนี่ถือว่ายังอยู่ในอบายภูมิ คนที่เกิดมาแล้วไม่มีศีลถือว่าพ้นจากอบายภูมิมาแล้ว อานิสงส์ความดีในชาติก่อนที่เคยมีศีลห้า จึงเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการสามสิบสองครบสมบูรณ์ ถ้าเคยให้ทานมาก่อนก็มีของใช้ แล้วก็เพราะอาศัยเคยอบรมธรรมจึงมีปัญญา แต่ถ้าจะพูดต่อไป ว่าการให้ทานกับคนคนที่ไม่มีศีลเลยร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับคนที่เคยมีศีลแต่ว่าศีลขาดเสียแล้วครั้งหนึ่ง ให้ทานกับคนที่เคยมีศีลและศีลขาดแล้วร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้ง ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์ร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับการให้ทานแก่ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง คำว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคก็หมายถึงว่าคนที่เจริญสมถะวิปัสสนาด้วยการตั้งใจจริง แต่ว่ายังไม่ถึงพระโสดาปัตติมรรค ที่ให้ทานกับท่านปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถ้าให้ทานกับถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติมรรคร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระโสดาปัตติผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระโสดาปัตติผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาสกิทาคามีมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีมรรคร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระสกิทาคามีผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระสกิทาคามีผลร้อยครั้งมีผลก็ไม่เท่ากับถวายทานกับพระอนาคามีมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานพระอนาคามีมรรคร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับอนาคามีผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับอนาคามีผลร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระอรหัตมรรคหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระอรหัตมรรคร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับพระอรหัตผลหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระอรหัตผลหนึ่งครั้งร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง นี่เป็นปาฏิบุคลิกทาน และต่อไปท่านตรัสอีกว่าการถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง การถวายสังฆทานร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทานหนึ่งครั้ง จบ จบยัง